อีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญใน Facebook ที่เพื่อนๆหลายคนมองข้ามไปนะครับ ก็ในเวลาที่คนอื่นเข้ามาส่องหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรา และเขากดไปที่ข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ บางทีนะครับเขาอาจจะเห็นเบอร์โทรของเราที่ผูกกับบัญชี Facebook แสดงผลในหน้านี้ ก็ถ้าเกิดมีคนไม่หวังดี หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์รู้ว่าเบอร์โทรของเราเป็นเบอร์ไหน อาจจะทำให้บัญชีของเราไม่ปลอดภัยได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเพิ่มความปลอดภัยข้อมูลส่วนตัวของเราจุดนี้ เราสามารถซ่อนเบอร์โทรที่ผูกกับ Facebook ได้นะครับ มาดูขั้นตอนการตั้งค่าแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ ก็เริ่มต้นจากการกดเข้า Facebook ก่อนเนาะ เข้ามาแล้วให้เรากดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้ จากนั้นให้กดฟันเฟืองการตั้งค่าที่อยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามากดเมตาศูนย์บัญชี ต่อมานะครับให้กดรายละเอียดส่วนตัว เข้ามาแล้วนะครับมากดข้อมูลติดต่อ จากนั้นให้เรากดไปที่เบอร์โทรที่ผูกกับ Facebook ได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับ ใครบ้างที่สามารถดูหมายเลขโทรศัพท์ของคุณได้ จากนั้นนะครับให้เรามาเปลี่ยนการแสดงผลบน Facebook เสร็จแล้วนะครับให้เราปรับเป็นเฉพาะฉัน โอเคครับ ถ้าเราปรับเป็นเฉพาะฉัน คนอื่นก็จะไม่รู้แล้วนะครับว่าเบอร์โทรที่ผูกกับ Facebook ของเราเป็นเบอร์ไหน ตรงนี้ก็จะช่วยป้องกันข้อมูลส่วนตัวของเราได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เปิดแสดงเบอร์โทรใน Facebook อยู่ แล้วกังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็สามารถซ่อนตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ